ยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้ได้รับสิทธิ์ชิงโชคฟรี 5 ครั้งแล้ว และภายใน 5 นาทีทางเราจะส่งลิงก์ไปยังข้อความ SMS ในเบอร์มือถือของคุณ แค่แตะลิงก์ในข้อความก็สามารถรับสิทธิ์ได้ทันที หากคุณไม่ได้รับข้อความ SMS กรุณากรอก Google b164.com หากคุณไม่ได้รับข้อความ SMS กรุณากรอก Google b164.com หากคุณไม่ได้รับข้อความ SMS กรุณากรอก Google b164.com สวัสดีค่ะ เพื่อแสดงความขอบคุณที่สนับสนุนเรามาโดยตลอด ตอนนี้ได้จัดกิจกรรมให้จับชิงโชคฟรี 5 ครั้ง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เงินรางวัลชิงโชคสูงสุด 100,000 บาท ตอนนี้กำลังยื่นขอสิทธิ์ชิงโชคฟรี 5 ครั้งให้คุณ กรุณาอย่าวางสาย ยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้ได้รับสิทธิ์ชิงโชคฟรี 5 ครั้งแล้ว และภายใน 5 นาทีทางเราจะส่ง